โภคะฆ่าคนทรามปัญญา หนันติโภคา ทุมเมธัง โนจะปารคะเวสิโน โภคตัณหายะ ทุมเมโท หันติ อัญเยวะอัตตนัง โภคะทั้งหลายย่อมฆ่าคนชั่ว แต่ไม่ฆ่าคนแสวงหาฝั่ง คนมีปัญญาชั่วย่อมฆ่าตนเองเหมือนฆ่าผู้อื่น เพราะความทะยานอยากในโภคะ วิธีที่โภคะจะฆ่าคนทรามปัญญานั้นมีอยู่หลายวิธี เช่น หนึ่ง คนทรามปัญญาใช้โภคะไม่เป็น คือได้ทรัพย์โดยชอบธรรมแล้ว ไม่สงเคราะห์คนที่ควรสงเคราะห์ เช่น มารดาบิดา บุตรภรรยา บ่าวไพร่ให้เป็นสุข สอง คนทรามปัญญาใช้ทรัพย์ไปในทางเสื่อม เช่น เล่นการพนัน เมาสุราอาละวาด หลอกลวงหญิง จ้างคนให้ฆ่าคน และประกอบมิจฉาชีพอื่นๆ สาม คนทรามปัญญาได้ทรัพย์แล้ว ไม่อาศัยทรัพย์นั้นเป็นรั้วป้องกันตน แต่กลับใช้ทรัพย์สร้างศัตรู เช่น ยกตนข่มผู้อื่น ให้คนอื่นเกลียดชัง เป็นการชักศึกเข้าบ้าน ทรัพย์นั้นอาจวิบัติด้วยโจรภัยและอัคคีภัย โภคทรัพย์สามารถฆ่าคนทรามปัญญาได้ด้วยวิธีต่างๆ ดังพรรณนามานี้ แต่มันไม่ฆ่าคนที่แสวงหาฝั่งคือพระนิพพาน เพราะคนเช่นนั้นย่อมอาศัยทรัพย์เป็นเครื่องมือในการทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงพระนิพพาน อันหนึ่ง คนทรามปัญญามีความโลภในทรัพย์จนเกินไปไม่รู้จักพอ ต้องประกอบกรรมชั่วต่างๆเพื่อให้ได้ทรัพย์มา กรรมชั่วนั้นย่อมหวนกลับมาฆ่าบุคคลผู้นั้นเองให้ประสบภัยพิบัติต่างๆ เพราะฉะนั้นพุทธองค์จึงตรัสว่าบุคคลผู้ทรามปัญญาย่อมฆ่าตนเองเหมือนฆ่าผู้อื่น เพราะความทะยานอยากในโภคะ พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ณเชตวนาราม ทรงปรารภเศรษฐีคนหนึ่งผู้ไม่มีบุตร มีเรื่องย่อดังนี้ เศรษฐีผู้หนึ่งในเมืองสาวัตถีมีทรัพย์มากแต่ไม่มีบุตร เมื่อเศรษฐีนั้นสิ้นชีวิตลง ทรัพย์สมบัติตกเป็นของหลวง พระเจ้าปเสนทิโกศล ให้ขนทรัพย์นั้นอยู่ถึงเจ็ดวัน แล้วเสด็จไปเฝ้าพระศาสดา พูดเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ และทูลเพิ่มเติมว่า พระเจ้าข้าทราบว่าเศรษฐีนั้น เมื่อบุคคลนำอาหารอันมีรสเลิศเข้าไปให้ ก็ให้ทุบตีคนเหล่านั้น พลางว่ามนุษย์ต้องกินอาหารเลิศรสอย่างนี้เทียวหรือ พวกเจ้าเยาะเย้ยเราหรืออย่างไร ดังนี้แล้วไล่ให้คนพวกนั้นหนีไป แล้วบริโภคข้าวปลายเกวียนกับน้ำผักดอง พลางกล่าวว่านี่คือโภชนะสำหรับมนุษย์ แม้เมื่อบุคคลนำเครื่องอุปโภคเป็นต้นว่าเสื้อผ้าและยานพาหนะชนิดดี เขาจะทุบตีขับไล่คนเหล่านั้น พร้อมกล่าวว่ามนุษย์จะต้องใช้ของดีอย่างนี้เทียวหรือ แลแล้วก็ใช้แต่ร่มที่ขาดหรือเก่า รองเท้าที่คร่ำคร่า เกวียนหักเป็นอาทิ พระศาสดาเล่าบุพกรรมของเศรษฐีให้พระราชาทรงสดับว่า ในอดีตกาลเศรษฐีนั้นต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่า คัตตรสิกขี บอกภรรยาให้เอาของใส่บาตรท่านแล้วออกจากบ้านไป ภรรยาดีใจที่นานๆได้ทำบุญสักครั้งหนึ่ง จึงจัดแจงโภชนะอันประณีตบรรจุให้เต็มบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า ฝ่ายเศรษฐีกลับมาเห็นอาหารอันประณีตในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า เกิดเสียดายว่าอาหารอย่างนี้ให้แก่คนที่ไม่ทำอะไรไม่มีประโยชน์ ให้แก่ทาสกรรมกรเสียดีกว่า อาหารของเราฉิบหายเสียแล้ว อันหนึ่ง เศรษฐีนั้น ฆ่าหลานชายคนหนึ่งของตนคือลูกของพี่ชายเพื่อแย่งทรัพย์สิน เมื่อพ่อของเด็กสิ้นชีวิตไป ฆ่าแล้วหมกไว้ที่กอไม้แห่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า มหาบพิตร อานิสงส์ที่เศรษฐีได้ถวายบิณฑบาตแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้น อำนวยผลให้เศรษฐีเกิดในสุคติโลกสวรรค์เจ็ดครั้ง แต่เพราะเหตุที่ให้แล้วเกิดความเสียดายในภายหลัง จิตของเศรษฐีนั้นจึงไม่น้อมไปเพื่อบริโภคใช้สอยสมบัติอันโอฬาร พอใจแต่การใช้ของเลวๆ บาปที่ฆ่าหลานแย่งทรัพย์ทำให้ต้องตกนรกหลายแสนปี และเป็นผู้ไร้บุตร ทรัพย์สมบัติต้องเข้าคลังหลวง อันหนึ่ง บุญเก่าของเศรษฐีนั้นหมดแล้ว บุญใหม่อันเศรษฐีนั้นไม่ได้สั่งสมเลย บัดนี้เขาบังเกิดแล้วในมหาโรรุวนรก พระราชากราบทูลว่าเป็นกรรมหนักของเศรษฐีนั้นจริงๆ พระเจ้าข้าที่มีทรัพย์ก็ไม่ได้บริโภคใช้สอย อันหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์ประทับอยู่แม้ณที่ใกล้ แต่เศรษฐีนั้นไม่ได้ทำบุญกรรมเลยแม้แต่น้อย พระทศพลตรัสว่า จริงอย่างนั้นมหาบพิตร บุคคลผู้สามปัญญาได้โภคะแล้วย่อมไม่แสวงหาความดี ไม่แสวงหานิพพาน ตัณหาที่อาศัยโภคะก็สามารถฆ่าคนเหล่านั้นได้ ดังนี้แล้วตรัสว่า หนันติโภคาทุมเมทังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น